นี่กูเล่นรถไฟเหาะอยู่หรือเปล่าคะ
ช้ำในไปหมดแล้ว
เครื่องในกูรวมกันไปแล้วมั้ง เก่งขาดเต็มที่อ่ะ กูละเหนื่อยอีดอก
ทางเนี้ย
เขาแห้ง
อุ้ยมันหักศอกแล้วมึง
เดี๋ยวแม่กูกลัว โอ้ขากูสั่นอะมึงมึง เฮีย
ไม่โทรทำไมอ่ะ
รถมันขึ้นมา
แล้วกูก็ต้องปล่อยเขา
ว้า มันไล่อะมึงขอโทษมึงมันจะไปแล้วมันจะปล่อยแล้วมันจะปล่อย ไม่ดูอย่าไปมอง อย่าไปมองโอ๊ยขอร้อง ขอร้อง
โอ๊ย
รถไฟเหาะ รถไฟเหาะเนี่ย
คอยดีแต่ว่า
พี่เด็ก
ไม่เคยมีรถสนุกเลยวะ
ไม่สูงแล้วตอนนี้จวนถึงแล้ว
โอ้ยไม่ถุงเยอะมันจะแตกกันเนี่ย
กูป้า